ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ <coughs> ติดตามช่องธนาออน You tube นะครับก็นี่แหละก็ล่าสุดเราจะมาดูดราม่ากันนะครับดราม่าของช่องดังช่องหนึ่งก็คือช่องเชฟกะทิกะทิกระทะหางไม่ใช่กะทิหางนะเชฟกระทะหางถือว่าเป็นช่องมามืดแหละครับช่องนี้ภายในไม่ไม่ถึงเดือนสองเดือนถือว่ามียอดวิวหลักหลายสิบล้านนะครับต่อคลิปนะครับต่อคลิปนะหลักล้านต่อคลิปซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับการทำอาหารนะครับเออแล้วก็ทำอาหารในหัวไร่ปลายนาทำแล้วก็มีสไตล์มุกตลกลงไปนะครับเออแล้วก็มีทำเสร็จก็โยนกระทะทิ้งบ้างทำเสร็จก็อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของชาว เอฟ ซี ชาวเน็ตเป็นอย่างมากเลยอันนี้นะก็มีคนติดตามนะครับเออคอนเทนต์นี้นะครับลักษณะนั้นโดยแกนะลุงคนนี้นะครับแกก็บอกว่าแกก็เคยเป็นเชฟอยู่นั่นแหละนะครับเคยเป็นเชฟอยู่ในร้านอาหารนะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ออกมาทำอาชีพส่วนตัวทำไร่ทำนาอะไรประมาณนี้เอออะไรประมาณนั้นนะก็พอแกมีรายได้นะครับเมื่อมียอดวิวเยอะไงคนดูหลายสิบล้านนะครับก็ทำให้เกิดรายได้รายได้ก็ทำให้เกิดอะไรครับเขาก็มาเรียกเก็บภาษีสิ <laughs> ใช่ไหมมีอะไรไปโชว์รายได้ไงไปโชว์รายได้ใน Facebook อ่ะวันเดือนนี้ได้ล้านเจ็ดนะล้านแปดอะไรก็แล้วแต่เมื่อไปโชว์รายได้นะครับในสื่อออนไลน์เนี่ยมันจะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาเลยแหละครับผมบอกไว้ก่อนอย่าไปโชว์นะใครที่เป็นยูทูบเบอร์อะไรต่างๆก็อย่าเอาเงินมานับโชว์เนี่ยผมมันเรื่องบาดบาดใจนะครับจะโชว์เด็ดขาดอย่างผมเนี่ยไม่มีจะโชว์แล้วเพราะช่องผมไม่มีรายได้นะไอ้ผมทำเนี่ยมันเป็นช่องที่ไม่มีรายได้ถูกตัดสิทธิ์ถูกตัดอะไรก็เยอะแยะช่องผมนะครับตอนนี้ยังถูกแบนอยู่เลยช่องธนาออนทัวร์น่ะก็ถูกแบนเนี่ยนะถูกปิดมันบอกให้ผมไปทำผมทำดราม่าเขมรเยอะไงแล้วมันบอกให้ผมเปลี่ยนคอนเทนต์เอาแนวตลกจะไปตลกได้ยังไงอะเราเนี่ยมันไม่ใช่คนตลกก็ดูที่ใส่แว่นตาหนาเตอะอยู่จะผมจะไปตลกได้ไงบอกทำเรื่องตลกเรื่องคลายเครียดเรื่องโน่นนี่นั่นโอ้จะว่านี่ You tube มันบอกมันบอกให้ผมไปเปลี่ยนแนวเลยนะบอกไม่เอาเรื่องไอ้คอมเมนต์แต่ผมก็จะทำอยู่ไอ้คอมเมนต์เขมรนะครับเออดราม่าเขมรเนี่ยทำเพราะใจรักนะครับเออแต่ก็แทรกมุกตลกเข้าไปก็อะไรประมาณนี้นะแต่เราไม่เหมือนไอเราไม่เหมือนช่องเชฟกระทะเหล็กกระทะกระทะหางอยู่แล้วล่ะเขาทำอาหารแล้วแทรกมุกเข้าไปแล้วแกก็บอกว่าเคยทำอยู่เอ่อทำเป็นเชฟมาก่อนผมว่าเชฟนี่เงินเดือนหลายหมื่นอยู่นะลักษณะนั้นนะครับแกก็ออกมาโพสต์เนี่ยล่าสุดแกออกมาโพสต์ทำให้เกิดดาประเด็นดราม่าขึ้นมาก็คือแบบทำคลิปแบบบ้านๆสู้มากับลูกกับเมียพอวันหนึ่งมีรายได้ก็ต้องจ่ายภาษีตามรายได้ที่มีเนี่ยอันนี้นะไม่ติดใจอย่างนั้นจ่ายภาษีนั้นไม่ติดใจ แต่ที่ติดใจตอนผมลำบากเพราะคุณไปอยู่ไหนมาว่างั้นไอ้ตอนผมลำบากเนี่ยไปอยู่ไหนครับอะไรประมาณนี้ถามใครล่ะ ถามรัฐบาล ถามคนดู ถามกรมสรรพากรหรือกรมสรรพากรบอกว่าไม่มีหน้าที่ดูแลคนยากจนอ้วมีหน้าที่เก็บอย่างเดียวแน่ เออถ้าไปถามรัฐบาลก็เอ้าโอเคเนี่ยนโยบายเนี่ยต่างๆน่ะมีอยู่ แต่เขาก็ได้เขาก็ไม่ได้มาช่วยคุณคนเดียวก็ต้องช่วยเยอะแยะเยอะแยะใช่ไหมล่ะ หรือมาถาม เอฟ ซี เอาเราจะไปรู้ได้ไงถูกต้องไหมครับมาถามผมเนี่ยผมก็ไม่รู้สิตอนคุณลำบาก ก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครด้วยซ้ำไปก็เพิ่งมารู้ตอนคุณนำคลิปนี่แหละใช่ไหมล่ะครับมาถามใครล่ะใช่ไหมล่ะแต่ผมไปดูแลตอนลำบากได้ไหมมันก็ไม่ได้เข้าใจไหมครับเพราะผมยังไม่รู้จักคุณไง แต่ตอนนี้คุณเด่นดังแล้วเป็นคนของประชาชนแล้วผมเออรู้จักอยู่ แต่ปัญหาคือว่าเราจะรักษาตนเองรักษาชื่อเสียงเราไว้ให้มันยั่งยืนได้ยังไง ในสังคมประเทศไทยเนี่ย คนที่มีเขาก็อิจฉาคนล้มเขาก็จะคอยเหยียบย่ำเหมือนกันนะบอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย ศิลปินเพลงเดียวนะมีเยอะ คนสร้างหนังสร้างเรื่องเดียวแล้วเรื่องต่อไปเจ๊งก็มีเยอะเห็นไหมเรื่องนี้ได้พันล้านเรื่องต่อไปอาจจะไม่ได้ถึง ร้อยล้านก็ได้ ศิลปินเพลงเดียวดังเพลงเดียวแล้วก็ดับมันก็มีเยอะแยะไงเพราะฉะนั้นการทำคลิป You tube ก็เหมือนกันมันมีขึ้นแล้วมันมีลงแบบผมเนี่ย เมื่อก่อนผมก็มียอดวิวหลักแสนเหมือนกันหลักล้านเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีหลักร้อยนี่ก็เลือดตาแทบกระเด็นนะครับลักษณะนั้นเพราะอะไรครับเพราะตอนที่เราขึ้นเราก็หลงตัวเองไงพอตอนเราลงปั๊บเขาก็ไม่ได้สนใจ เอฟ ซี เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมล่ะครับเป็นเขาดูที่คอนเทนต์เขาดูที่โอเคคลิปนี้เขารับได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย เพราะนั้นเราต้องระวังนะครับเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็คือออกมาพูดอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เกิดกระแสดราม่าขึ้นมาเอ้า เชฟนี่ไม่รับผิดชอบนี่ไม่อยากได้เงินอย่างเดียวหรือเปล่าเชฟอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็จะมีกระแสขึ้นมาแบบนี้เลยนะเห็นไหมครับสังเกตเลย เอฟ ซี ก็ยังมาบ่นไอ้พูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยเออมีเงินก็ต้องจ่ายสิอย่างเงี้ย เออแล้วเอ้ยหรือว่าเป็นเชฟไม่รู้จักภาษีหรือไงเออเป็นเชฟเนี่ยเงินเดือนห้าหกหมื่นคุณไม่เคยเสียภาษีหรือหรือคุณจะเอาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นมันก็มีกระแสขึ้นมาไงเพราะนั้นเนี่ย การที่เราออกมาบ่นมาโพสต์แบบนี้มันมันเป็นลบกับเรานะ สำหรับคนที่ทำ You tube เพราะนั้น ถ้าคุณมีเงินคุณทำคลิปได้คุณอย่าไปโชว์ครับคุณเก็บเลยเงินเนี่ยคุณจะสร้างบ้านคุณไปแอบสร้างไว้เลยสร้างเสร็จแล้วคุณโชว์ทีเดียวอย่างนั้นเขาจะปรบมือให้ คุณไปซื้อรถมาเลยรถป้ายแดงมาปั๊บแล้วโชว์เลยอย่างนั้นเขาจะปรบมือให้คุณ แต่ถ้าเรามาต่อสู้กันระหว่างทางน่ะ ผมว่าคนที่เจ็บก็คือคนทำคลิปนะไม่ใช่พวกเรานะไม่ใช่คนดูใช่ไหมล่ะครับเป็นอย่างนั้นเอออันนี้ก็แนะนำนะครับ อันนี้ก็นี่แหละเป็นกำลังใจให้ก็อันไหนไม่ควรโชว์ไม่ควรพูดก็อย่าไปพูดมันจะทำให้เราเสียลูกค้านะ เสีย เอฟ ซี อ่ะไปส่วนหนึ่งจะส่วนดีหรือส่วนเลวก็แล้วแต่เถอะบอกเอ้ยไม่เป็นไรหรอก เอฟ ซี ส่วนเลวกูไม่เอา มันคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะ เราต้องเอาทั้งดีทั้งเลวเนี่ยเอามาให้เราต้องเขาด่าเราแล้วก็ขอบคุณเขาเขาด่าเรามาแล้วก็ขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะไปปรับปรุงครับขอบคุณครับอย่างเงี้ยเราอย่าไปด่าเขาตอบกลับเด็ดขาดให้เขาด่าเราไปเลยเชื่อผมเถอะ ใครที่ทำ You tube ใครที่เป็นอะไรเนี่ยผมนี่ใครด่าผมนี่ผมเฉยนะทุกวันเนี่ย สมัยก่อนก็ร้อนอยู่คิดว่าช่องตัวเองดังไงเดี๋ยวนี้ เมื่อเรามารู้แล้วมันไม่ใช่ไง คนที่จะลิขิตชีวิตเราได้ก็คือคนดูอ่ะมันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะใครด่าด่ามาเลยนอกจากไอ้พวกเขมรคนเขมรคนลาวด่าน่ะด่ากลับอย่างนั้นนะครับ <laughs> ด่าแหลกเลยอย่างนั้นน่ะ แต่คนไทยด่าด่าไป เออแล้วก็เอามาฟังแล้วก็แอบฟังอยู่เขาด่าเราเขาก็แอบอ่านแอบฟังแล้วเราก็มาปรับปรุง ใช่ไหมครับเป็นอย่างนั้นไงเออนี่นะ บอกเชฟกระทะฮ้างติดใจทำไมได้เสียภาษี สองแสนก็แค่ทำคลิปบ้านๆรายได้เดือนละเกือบสองล้านเอง <laughs> ก็มีโพสต์ออกมาหลายอย่างหลายสิ่งหลายแนวนะอันนี้นะก็นี่แหละก็คือ ทำให้เกิดกระแสดราม่าขึ้นมาซึ่ง เชฟกระทะเหล็กก็ถือว่ายอดวิวของเชฟกระทะฮ้างเนี่ยก็ถือว่าแต่ละคลิปก็สามล้านสี่ล้านสิบสี่ล้านก็มีนะ ลักษณะนั้นก็ถือเป็นการทำอาหารที่ผสมผสานมุกตลกลงไป ทำให้คนดูเฮฮานะครับเอ่อมีครอบครัวมีอะไรมาร่วมมาในการถ่ายทำเนี่ยมันเลยทำให้ เกิดอยากดูอยากชมอยากติดตามการชิมการทำอาหารนั่นเองอันนี้นะแล้วก็ มีล่าสุดอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามีเกรียนคีย์บอร์ดมาด่าเรามาอะไรอยากไปโต้ตอบนี่ล่าสุดเชฟกระทะฮ้างออกไปโต้ตอบอีกแล้วเห็นไหม เชฟกระทะฮ้างโต้เกรียนเดือดหลังโดนด่าอวดรวยเนี่ยเห็นไหม ย้ำเกิดเป็นคนชมคนอื่นบ้างอะไรอย่างนี้นะก็บอกเนี่ยก็คือ ผมว่าเลิกพูดอวดรวยได้แล้วเออพูดจิกกัดพูดแซะหรือพูดตอบโต้มั่วๆรุนแรงสักทีเถอะ น่าเบื่อ จะดูอีกสักระยะละถ้ายังไม่เปลี่ยนนะจะขอเลิกติดตามอย่างนั้นเห็นไหมมันก็มันก็จะมีผลอย่างนี้ไง เพราะนั้นพูดแซะบ้างตอบโต้เขาบ้างโน่นนี่นั่นเนี่ยมันเลยทำให้คนอื่นเขาไม่อยากฟังอะ ลักษณะนั้นเขาบางทีเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูแค่คลิปสองคลิปเดี๋ยวเลิกติดอันนี้คือสำคัญ เขาด่าเราให้ด่าไปเลยนะเอออวดโอ้ไม่ได้อวดนะครับแค่นั้นละจบเออเราไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะเราไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะนะครับเออเขาด่าเรามาแล้วก็พูดนิดๆหน่อยๆก็พออันนี้นะอันนี้ก็เพื่ออะไรครับรักษา เอฟ ซี รักษาลูกค้าฐานลูกค้าเราไว้ นะครับเป็นอันนี้สำคัญนะ เพราะนั้นเนี่ยเราเราอย่าไปคิดว่าเรามีคนดูเยอะแล้วไม่ได้แคร์ไม่ได้ง้อใครด่ามาด่ากลับเนี่ย คุณคิดผิดนะครับเพราะคนที่ติดตามคุณเขาเห็นพฤติกรรมหลังเนี้ยเขาก็จะเลิกติดตามก็ได้เอ้ยคนนี้ไม่อยากไม่น่าติดตามเว้ย เอฟ ซี ตำหนิมาก็ด่าคนนั้นด่าข้ามหัวคนดีอ่ะเพราะง่ายๆเราก็เราก็อุตส่าห์ติดตามอยู่เราก็ รู้สึกไม่ดีอ่ะว่าคนที่เราติดตามทำไมเป็นแบบนั้นเนี่ยอันนี้คือปัญหาหนึ่งเลยนะครับเนี่ยสำคัญนะ เพราะนั้นอย่าไปด่าด่าให้เขาด่ามาเลยแล้วก็ครับขอบคุณครับแค่นั้นแหละ นะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับสำหรับการคนทำคลิปนะ ก็มีการโพสต์โชว์เงิน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นี่แหละ ไว้แล้วก็บอกว่า อันเนี้ยก็มีการมีการเรียกเก็บภาษีสำคัญเลยเราไปโพสต์ตัวเงินเนี่ย สรรพากรจะวิ่งมาหาเราเลยไงนี่ผมถึงบอกว่าอย่าไปโพสต์นะครับอันนี้นะสำคัญนะ สรรพากรมันจะวิ่งมามาหาเราเลย นี่มีล้านเจ็ดใช่ไหมเนี่ย เขาก็จะบีบเครื่องคิดเลขต๊บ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 สองแสนจ่ายมาอย่างนี้เลยนะ เราก็ตกใจสิอ้าวอะไรวะ เออตอนนั้นทำไมไม่มาตอนนี้ มาเก็บซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้เพราะนั้นอย่าไปโชว์ไง อย่าโชว์ตัวเงินเด็ดขาดได้ไม่ได้ก็ช่างแต่ผมนี่อยากโชว์อยู่แต่ไม่มี ไม่มีอย่าโชว์แล้วครับถ้าเราโชว์เนี่ยบางทีก็เมียก็ด่าเราเด็กก็ไปโชว์ทำไม ไม่อายเขาหรือว่างั้นนะ ไปบอกคนนั้นไปบอกคนนี้ตัวเองไม่มีเงินทำไมไม่ทำตัวให้มันคนมีเงินหน่อยจะไปทำตัวให้คนมีเงินได้ไงก็เราไม่มีไง ไม่มีก็ไปบอกเพื่อนกูไม่มีแค่นั้นเอง อย่างเงี้ยนิสัยผมเป็นอย่างเงี้ยไม่มีก็คือไม่มีถ้ามีก็บอกไม่มีเหมือนเดิม <laughs> อะไรประมาณนี้ผมนะครับเพราะนั้นมันเป็นอย่างนี้ไง โชว์ก็โดนด่าไม่โชว์ก็โดนด่านะเป็นอย่างนี้นะครับเอออันนี้ก็สำคัญนะอย่าไปโชว์นะครับ แล้วก็แค่บอกเทคนิคเดี๋ยวเขาอยากรู้เขาก็มาถามเราเองนะเห็นไหมรายการก็แห่ไปถามทำไมถึงมีรายได้ขนาดนั้นขนาดนี้ทำยังไงบ้างเดี๋ยวเขาอยากได้เขาก็ไปถามคุณเองแหละครับ เขาอยากรวยเหมือนคุณเขาจะแห่กันไปเองนั่นแหละคนที่แห่ไปไม่ใช่ว่าแห่ไปกินกับข้าวคุณนะเขาแห่ไปอยากรู้ว่ามีเทคนิคอะไรที่คุณทำแล้วคุณประสบสำเร็จนะบอกไว้ก่อนคนทุกวันนี้มันมีแค่นั้นแหละครับผมบอกไว้ก่อนนะ ไม่ได้โอ้ยทำอาหารอร่อยยังแห่ไปนั่งกินไปเหมามันไม่มีแหละครับ เขาจะแห่ไปแล้วก็บอกว่า ทำยังไงนะถึงมีคนดู ก็นี่ไงก็ทำอาหารอร่อยนี่ไงแล้วแบบบ้านๆนี่ไงเออแล้วก็ใส่มุกตลกลงไป ผมในช่องผมช่อง You tube ธนาออนทัวร์โดนปิดไปแล้วนะ เขาบอกให้ผมทำไปทำดราม่าด่าเขมรด่าอะไรเยอะเกินเนี่ย นะครับโดนปิดไปแล้วเดี๋ยวผมจะทำใหม่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเปิดก่อน มันบอกให้ผมไปเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่เปลี่ยนคอนเทนต์ให้มันตลกกว่านี้ว่างั้นอะไรวะกูจะไปตลกได้ไงปล่อยผมทำคอนเทนต์ตลกเนี่ย จะทำได้ไงเราไม่ใช่ดาราตลก ขนาดเขาดาราตลกเขาก็ยังทำยากเลย ก็มีช่องเดียวแหละช่องดาราตลกที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้มันก็เขาก็เขาประสบสำเร็จอยู่แล้วแหละเขาเป็นดาราเนี่ย เรามันเราไม่ได้ดาราใช่ไหมล่ะครับเป็นอย่างนั้นไงเอออันนี้นะก็ ก็คือชื่อจริงชื่ออะไรครับนายคุณนะขออนุญาตเอ่ยชื่อหน่อยนะคุณสมบูรณ์สมบูรณ์วรรณวงศ์อันนี้นะคุณสมบูรณ์วรรณวงศ์เนี่ยหลังทำ หลังทำคลิปทำอาหารคนดูทะลุหลายสิบล้านวิวแล้วก็ ทำยอดเงินมหาศาลแล้วก็ ออกมาพูดที่ผมโชว์รายได้ไม่ใช่อยากอวดนะครับว่างั้นเออแต่ผมอยากบอกคนรากหญ้าว่านี่แหละคือวิธีการหาเงินอีกแบบ <laughs> งั้นนะนี่แหละมันคือวิธีการหาเงินอีกแบบหนึ่งนะครับเอาไปเป็นตัวอย่างได้ไหมได้ผมก็อยากไปดูเหมือนกันจะเป็นตัวอย่างแบบไหนนะครับเออลักษณะนั้นนะ เออก็ก็เกิดดราม่าขึ้นมา ทั้งดราม่าโชว์เงินโชว์ความอวดรวย เอฟ ซี ก็ไปด่าให้ ทั้งดราม่าบอกเสียภาษีเขาก็ไปด่าให้อะไรประมาณนี้เออมันก็อย่างว่านะเออมันก็ต้องทำใจแหละครับ ต้องรักษา เอฟ ซี ไว้ใครด่าแล้วก็นิ่งอย่าไปโต้ตอบนะครับเชื่อผมเนี่ยนะครับ ใครใครด่าผมมาผมก็นิ่งแหละครับเออลักษณะนั้น เรามาดูคอมเมนต์หน่อยหนึ่งนะอ่าสิบสองนาที โดพอโดนภาษีทำเป็นบ่นฮ่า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 ว่างั้นนะพอเจอภาษีมาทำเป็นบ่นเลยนะว่างั้น คนนี้บอกอีโก้เริ่มเยอะละว่างั้น เริ่มบอกเป็นตาสแตกละว่างั้นนะอ่าพอพออีโก้เริ่มเยอะละอะไรนะเอออะไรประมาณนั้นนะครับ คนนี้บอกว่าพอเอออันนี้คนนี้บอกว่า เขาไม่ได้บังคับใครให้มาดูนะครับเออใครไม่ชอบแกก็ปิดไปอย่าไปดู <laughs> คนนี้บอกปิด เอฟ ซี ส่วนผมเพิ่งรีบปิดไปตะกี้เลยว่างั้นส่วนผมเพิ่งรีบปิดเห็นไหมเนี่ย มันจะเกิดกระแส feedback มาในทางไม่ดีเข้าใจไหมเนี่ยดูเป็นตัวอย่างไว้เลยเนี่ย ยังไม่สายนะเขาว่าช่องนี้ยังไม่สายก็ค่อยๆปรับทัศนคติอันไหนที่เขาไม่อยากให้พูดกระโชกโฮกฮากแล้วก็ปรับลงใช่ไหมล่ะครับเป็นอย่างนั้นไงในลักษณะนั้นนะครับ ถ้าลุงไม่โชว์คนจะสนับสนุนลุงอีกเยอะครับเห็นไหมเขาบอกว่าถ้าลุงไม่โชว์คนนะ จะสนับสนุนคนอีกเยอะครับโชว์แบบเนี้ย มันไม่มีผลดีว่างั้นคนเขาอิจฉาตาร้อนเออก็แห่กันไปดูเยอะๆให้ลุงได้เงินเยอะๆไง ลุงจะได้สร้างบ้าน ลุงจะได้ซื้อรถอะไรเงี้ยเออก็บอกไปโอ้ขอบคุณนะที่มาดูกันเยอะๆเป็นล้านเนี่ยเงินเหล่านี้ลุงจะไปสร้างบ้านตอนนี้บ้านก็ไม่มีอยู่นะเออจะไปทำบุญเนี่ยจะไปสร้างศาลาวัดก็ว่าไปถูกต้องไหม จะไปบริจาคให้คนนั้นไปบริจาคให้เด็กกำพร้าถ้ามีนะ เออแต่ถ้ามีนิดๆหน่อยๆก็จะเนี่ยมาซื้อกับข้าวกินส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็ว่าไปถูกต้องไหมครับอันเนี้ยมันก็เป็นการซื้อใจคนดูไงถ้าเรามาโชว์เรามาด่าเนี่ยโอ้มันก็แย่อย่างช่องผมเนี่ย มีเงินอะไรก็โอ้ทุกวันนี้ก็เนี่ยแหละเราก็ต้องหาเช้ากินค่ำนะครับ ลักษณะนั้นถ้ามีมันก็ดีนะครับถ้า เอฟ ซี เขามาติดตามเราดูเรา เราก็ดีแล้วก็พอมีรายได้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินแล้วก็ยังดีอย่างผมนะครับเออก็ไม่อยากพูดนะเรื่องอย่างเงี้ยนะครับ คนนี้บอกแถวบ้านผมนะเขาเรียกโชว์อวดว่างั้นเออเอาเข้าใจนะเอาพอดีพองามเถอะเอออยากสื่อสารอะไรกันแน่ล่ะจะสื่อสารการทำอาหาร หรืออยากจะชงประเด็นดราม่าล่ะว่างั้นอันนี้มันก็จะมีประเด็นเหล่านี้เกิดขึ้นมาอันนี้ก็อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องเก็บไว้ คิดไว้เป็นอุทาหรณ์บาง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 คอมเมนต์ก็แรงนะอย่างสมองห้างอย่างเงี้ยมันก็แรงนะจบแล้วอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็แรงอย่างนี้นะครับก็ ไม่อยากเอามาพูดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลุง เดี๋ยวเพื่อนจะมาฟ้องผมอีกเพราะเนี่ยผมแค่เอามาเกาะประเด็นดราม่าเฉยๆนะครับอันนี้นะไม่ได้มีเจตนาไป กล่าวร้ายอะไรกับใครนะครับอันนี้นะต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราค่อยเจอกันในครั้งต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับผมขอบคุณที่ติดตามครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่องธนาออนทูครับขอบคุณมากครับ